สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ
ตัดอะไรเหรอ ไม่แต่รู้สิ
พุ่นนะฮอน
เด็ดหมดเลยบอกจ้ะ
หลังจากที่เราไปงมหอยมานะคะ ไปดูได้ที่คลิปช่องสาวนุ่นกับเจจ๋านะคะ เอาไปไทยบ่ไม่ใช่เจจ๋าบ่ไทย บ่เออดูช่องเจจ๋านะคะ เมื่อวานดูช่องสาวนุ่นนะคะ อันนี้หอยเมื่อวานนะคะ ที่เราไปเก็บกับเจจ๋านะคะ
อันนี้อะไร
ทุกคน ค่ะ หอยอีโบ <laughs> เจียมยังไหวแท้
อุ้ยอ้วนมากเลย
แต่มันบรุษนะเห็นบ่ล่ะ
อุ๊ยอันนี้ผัดก็อร่อยนะใช่ไหมวะมันผัดอันนี้บอก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ผัดกับน้ำพริกหอยผัดกับน้ำหอย
ผัดน้ำมันหอยแหม อ้าว เมียจะฟัง ที่บ้านแล้ว
ที่บ้าน
เอาน้ำเนนี่อ่อนๆนี่
เออ
ไม่รู้เนาะเขาไม่เคยเด็ด
มันสิเด็ดแต่มันก็หูดเอาอันนั้นมันอ้อก
โอ อันนี้เหรอไอฟองฟองน้ำนี่เหรอฟองน้ำ
จ้า แล้วก็เอาใบแก่
ตำส้มตำนะคะ แล้วก็หัวหอยที่เราเหลือเมื่อคืน
ไม่หรอกกินไม่หมด
อันนี้หอยยังต้มอยู่แม่นบ่
แม่ต้มสิก้อย
เฮาก็สิก้อยน้ำนี่ใส่นี้น้ำเนาะ
อุ้ยลูกชิ้นลูกชิ้น
งั้นเรากินกับตำหุ่งเนาะ
เกิดไปดูน้องลูกค่ะตำหุ่ง
ไปคุยกับน้องไป ไม่ต้องมา
ลูกไอ้ก้อยหอยทำเผ็ดๆหน่อยนะ
ลูกชิ้นออกมา
ช่างเหี่ยวไม่กินเผ็ด <laughs> ซีจืดชืดมากเลยเมื่อคืนนั่น
อุ้ยแต่เมื่อคืนไม่เผ็ดเด้
ไปดูน้องค่ะ
เอาไปเก็บเน่าเลย
ต่อแก้วเป็นชั้นๆเลยนั่นน่ะ
เกิดฟาง ยาเลน เบิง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 
วันนี้เราก็มาบุกครัวเจโบกับเจนุ่นนะคะทุกคน
หมกขั่วว่าซะ
ครัวสาวนุ่นค่ะ
ค่ะ
ขั่วฮันนี่แม่โอ้ยเสียดายเด้แม่น้องเมย์บ่มา
เนาะ
แม่น้องเมย์ผาด
แม่ก็พ่อน้อง
อัน
เมย์ว่าเดี๋ยวมาเสียใจ
กระบอน
พ่อน้องเมย์ พ่อน้องเมย์
บอถ้าจะให้สับเปลือเฝ้าบ้านนี่นั่น
เออให้มันโทรนำเนาะ
เนาะ
เออ
ผัวมาเมียบ่มาเนาะ
เออ
เมียใหญ่ผัวมานำ
เบิดอารมณ์
มาแล้วนะคะเนาะ มาแล้วนะ จักมาแต่ไสสองเฒ่านี่สิแม่นไปแอวผู้สาวข่อยว่านี่
สอง
เมียไปหาแนวกินผัวไปแอวผู้สาวเนาะเจจ๋าเนาะ
จะแมนของบ่คือเนาะ
นิสัยบ่ดีเนาะอือ
ของบ่คือค่ะ
กินลูกมันไหม
เขาก็กินแหละทำไมตัวเองไม่กินโอ้นั่นเห็นบ่ล่ะ
ถ้าเอียวไม่ปิดไฟอ่ะ
ลุงกินด้วยได้ไหม
มันดับทีหลังได้
ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวผักอันนี้ผัก
ไหนบ้านไหน
เดี๋ยวมันละหมัก
ฮะ
ดูคุยกับร้านนะคะ
มานี่มานี่ก่อน
ม
เสน้ำ
เอานี่ไปให้พ่อเลยั
นไอ้นี่แล้ว
อันนี้ซื้อมาหรือเธอ
นี่ไปให้พ่อนก
พี่เอี่ยวเดินไปแล้วพี่เอี่ยวขับรถไถกลับมาเด้อ
ทำไม
ช่วยไม่มีใครขับสลิงมา
โอ้โหบังเลย
เออ
เอามือนี่สร้างคือปิดอูไว้
มันเราเมื่อยเด้เราเฮ็ดงานสองหน้า
อ๋อ
จ้ะ
บอสนึกว่าจะเล่าไปไล่
ตกใจหมดเลยทีเดียวอ่ะ
ซ้ำนี่ ซ้ำนี่
จะเอาอย่างไร
กินไหมเนี่ย
<laughs> ไปเดี๋ยว ไปฮะ เดี๋ยวอันน้ำตาลปี๊บเนาะ ปลาแดกหนูก็เอามาและล่ะน้ำตาลปี๊บนะคะพี่น้องเดี๋ยวมาหาของทอด น้ำตาลปี๊บไม่มี นะคะผัก ถุงผักเราก็ยกไปนะคะพริกนะทุกคน มีอะไรอีกอู้มีพริกอีก เดี๋ยวเราจะ เอาแล้วขอว่าพาไปเก็บหอยนี่ป่วงเลยเด้นี่
ผมก็บ่ได้วีเด้พี่
ผมก็บ่ได้หวีน้ำก็บ่ได้อาบ
น้ำก็บ่ได้อาบ
ส่งซะใน
อาบรู้อาบน้ำคลอง
ส่งซะในกับโตเก่าส่งซะในกับโตเก่า โอ้ย
ใจมันรัก
เดี๋ยวพี่เอากางเกงในมาให้ก่อน
เข่งในหัวย่าน หัวย่านบ่
ไม่ซื้อมาใหม่ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ซักเลย
อันข่อยนี่ก็คือสิย่านอีหลีล่ะพี่น้อง
อันนี้ก็ซื้อมาใหม่นี่ซักแล้วแต่ว่ามีไผใส่
เฮา
เสื้อนี่บ่
ใส่เสื้อใหม่มันเลย
นี่ล่ะ
เสื้อไหมไผ
เสื้อใหม่เขานั่นล่ะ
เสื้อ จะสั่งมาจะใส่บ่ได้มันใหญ่โพด
ใส่ได้ใส่ไม่ได้นะมันใหญ่เกิน
มันใหญ่เกินมันใส่ได้อยู่แต่มันใหญ่ไง
อ๋อ
บัดนี้ว่าเสียผัวใส่คู่กัน
อ่า
<laughs> ก็เลยเอาให้เพื่อนรัก
ผัวบ่ใส่ก็ว่ามาโถ
พี่เอ๋ยังไม่ได้ใส่
เดี๋ยวเราก็ใส่
ผั วบ่ใส่ก็ว่ามาโถ
ได้ บอกก็เลยคิดว่า
เสื้อเพี้ยนคู่
ข่อยเลยก็เงิด
บอของเขามันเป็นรูปนกนะแต่เขาชอบลายนี้
อ๋อเออ
ใส่มากมันเป็นเบอร์ใหญ่โผ
อืม ไม่เป็นไรเราใส่คู่กันวันไหนเธอใส่เธอก็นัด
เออให้เธอใส่ก็ได้
เราก็จะถ่ายรูปคู่
ข่อยไปเก็บบักนาวก็ได้พี่น้อง เก็บบักนาวโอ้ยแม่เก็บมาแล้วดิ
โอ้ยแม่คือหูกล้องพี่น้องนี่เนาะ
<laughs> แม่ว่ามึงต้องก่อยหอยแต่แท้อีแม่ว่า อันนี้ทอดไหม อันนี้ทอดไหม
จิ้งหรีด
ต้องทอดหรอวะ
มันเยอะแล้วลูกชิ้นแล้ว
เอออะไรอันมันสิปูมมันสิปูมมันสิมอมันสิปูม รถแก๊สรถแก๊สซื่อๆมันจะปูมนะคะตามปี๊บอะใส่ เรามาชิม
ได้แล้วเกมพิเศษ
น้ำจิ้มหอยสูตรเด็ด
ซีฟู้ด
ของแม่สรอ ต้องมีตรานะต้องมีตราตราอะไรฮะ
แม่น้องยังก่อน
มันจะละลายไหมอ่ะ
แม่น้องเป็นปรอน <laughs> โอ้ยเอี่ยงก่อน
แม่น้องปินปอน
ปอดแปะ เออปอดแม่
ปอดแปด
คิดหอดแม่น้องเม่เนาะ
แม่น้องเมฆอดเลยเนาะโอ้ยแต่ลิโตนเกาะ
ใส่บักนาวอีก
ใส่มะนาวอีกว่าซั่นแม่สั่งแล้วใส่ มะนาวย่างบ่
สองลูกไม่พอนะคะ
นี่ฮะ
อันนั้นใส่บังหน้ายังนะ
ยังไม่ทันได้ใส่ เบิดยัง
ข่อยทาซิมได้นี่
เหลืออีกเยอะ
บ่ทันเบิดเด้แล้วหลายเด้อต้นหลังบ้าน
เหลือลายอยู่
อีหยังน้ำตาลเฮ็ดโคโลอยู่พุ่นน่ะ
ไหน
นี่นะมองนี่นะ
<laughs> แล้วสวน แสบย่าง
หวาน
วานละบอกเอาน้ำเอาบังหน้าอีกบอก
เอามะนาว บางโน้นก็ตำส้มตำนะคะ อันนี้น้ำจิ้มข้าช่างเอี่ยว <laughs> โอ้ยเผ็ดแห้งพี่น้อง เอามาเบิดหันละอย่าเลือก เพราะว่าก้อยบ่ท่านใจ บางทีแหละพี่น้อง โบมีหน้าที่ก้อยนะคะ เดี๋ยว ให้ทำน้ำจิ้มนั้นเสร็จก่อน ให้เจ๊จ๋าหั่นนี่ให้นะคะ หั่นผัก
ใส่ก้อยเหรอ
ใส่ก้อยค่ะ
เปรี้ยว
ใส่ผักนี่เหรอ
เออผักแพรวกับผักอันนี้
หอมเนี่ย
ดับกลิน นี่เด้อ กับอันนี้ ซ้ำนี่พ่อ บักนาวน้ำโอ้ยโอ้ยย่านตะได้กินพี่น้องเห็นเขากินกันน้ำลายแตก
ไม่ชิมน้ำจิ้มก่อน
เป็นยังไงน้ำจิ้ม
จางว่ะ
มันจาง
เปรี้ยวอีกอ่ะ
น้ำปลาใส่น้ำปลามันจาง อ้าว ดึกน้ำปลาลงพ่อมาสั่นโค่นบาน
โอ้ หัวใหญ่มากเลย
หอยซอรอไม่ใช่หอยซอรอสิหอยสาวนุ่นกับสาวโบนะฮะนี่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  หอยสอรอเดี๋ยวให้สอรอไปกินที่บ้านนะสอรอบอกจะเอาไปปล่อยที่สระมาซาน เรารอไปกินผลผลิตสอรอต่อไปนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาคุย เอาบักหน้ามา โอ้ยเดี๋ยวโทรมาย่ำนี่บาทนี่ ส้มตำเสร็จแล้วนะคะไหนนน ยก โอ้ชิมนะ หนึ่งสองยิ้ม
เดี๋ยว
เอาเหลืออะไร
นี้
โอ้ยเร็วๆเนี้ยสิความ <laughs> เอาพี่น้องพี่น้อง 5 4 3 2
ไปฟิลเตอร์น้ำเด้อ
เอาง่าย
ว้ายของข่อยบ่มีฟิลเตอร์เอาของสาวนุ่นสาวนุ่น
หอยนักแกดิ
<laughs> ไทยแนวนอน
หนักหอย
หนักหอยใช่ไหม5 4 3 2โอ้โหเอาบันทึกแนวไหนละบาทนี่ บันทึกแนวไหนละบาทนี่
ชิมน้ำจิ้มอีกอ่ะ
พอแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะใส่ผักนะคะ คุรีเสร็จแล้วนะคะกิม เพียบ พี่เบิ้ง มาเพียบ
อะไร
นัวปะ
อร่อยแล้ว
เผ็ดเนาะ
เขาเผ็ดทางไหน อุ้ย โอ้ยยังหน่อยสมมติ
อุ้ย คุณนะเบิ่งเด้อ
อันนี้เอาไป
มันบอกว่าบ่ใส่หลายเนาะ
คุณนะเอา บักเพชรเนี่ยบักเพชร ใช่บักโดดปะ ใช้บักโดดล่ะ ใช้บักพริกเจ้า
หุ่นเรื่องหุ่น
แหน่บักพริกแม่แน่
นี่เอาเสียบด้วยนี่หอมเนี่ย
เอาพริกนั่นนะพริกไอ้นั่นน่ะใส่ลูกโดด
อืมพริกขาวอ่ะ
พริกขาวอยู่ใส่จ้ะ
รสชาติ
เจ๊จ๋าน่ะอยู่ถ้วยน้อยพริกขาว หักหักหักใส่เลยไม่ต้องหั่นลงเนาะ
เย็ดอันนั้นเลยเฮา
เด็กควนเลย
เป็น
แมนจ้ะ อย่าหักที่เราบอกว่าอย่าหัก ผัวเจ้าคนหนึ่งบ่กินอ่ะ <laughs> พอพอพอ
เมื่อวาน วิ่งหัวหนูก็กล้ากิน
มื้อนี้ล่ะ
กินนิดเดียว
มื้อนี้ล่ะ สีมันดูดีแต่หมู่บ้านเนาะหมู่บ้านบอกว่าช่างเอียว แกไม่กินเผ็ดหนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
มันไม่เผ็ดเลยนี่
บอ
อร่อยยัง
เป็นจังได ขั้นปานากับจัดใส่จานจ้ะ เปรี้ยวแห้งบ่ นัวบ่
เต็มหน้าบ่
พอดีแล้ว
เดี๋ยวจานใหญ่มาก
อันนี้เอาไปได้ไหม
ไม่ต้องหรอกมั้ง
ไม่ต้องดอก เดี๋ยวจานก่อนนะคะ แบบไม่ต้องแบ่งนะคะ เทโคตรเลย ภัตตาคารบ่มีขายเด้อพี่น้อง มีแต่อยู่บ้านนา บ้านนอกคอกนา
300-400ได้เจ้า มันไม่ถือ
บ้านของนอกคอกนาได้มีเนี่ย นั่น เดี๋ยวชนไม่ต้องเล่นพอแล้ว ไม่ต้องเล่น พอ ไปค่ะ ไปกินค่ะพี่น้อง สำบายดี สวัสดีค่ะ